โอ้ยงานนี้ก็ต้องขอบพระคุณอย่างสูงเจ้าภาพ
หยัง
ถ้ามันจากมาลำไฟยิ่งไม่ให้กอดคักกอดคักโอ้
ก็ว่าอยู่
ว่าขาดทึดดอกไฟเพื่อน
ขาดดอกผู้ชายซุ่มหมูข่อยน่ะมันขาด เห็นว่ากับลูกมีพ่อมีแม่เด้เนาะ
แสดงเขาสินแสดงเขา
กินแล้วที่ข่อยมีลูกหนูผู้ใดสิรับผิดชอบ กินให้สิ
รับผิดชอบน้ำกัน ปันกัน
โอ้ยคือแก่เสียใจคักแต่ <laughs> ที่โพ กระดุมเสียหลุดป้าเฮามาล่ำมวนให้มวนขาดเท่านั้นนอนหลับเลย แม่นหยังนั่น เฮ้ยว่ามันสิน้ำไหลคุ้ย <laughs> นางมาฉันว่า โอ้ยบัดเดี๋ยวเตี่ยอยากฟังแต่งเถาไถ่ มันหยังอีกเนี่ย ผู้หนึ่งเหรอยังผู้สอนโอ้ยใครอยู่เท่านี้มาเว้ากันได้อยู่เท่านี้เออ เจ้ากระดอลำแฟงติเถอะเออเงินมาก่อนได้เบิ้ลละเพียงเอามา โอ้ยเนาะ บ้านหนึ่งมีผู้หนึ่ง แต่ว่าบ้านนี้ไม่มีหลายคนแท้
อย่าดูถูกเด้ออย่าดูถูกเด้อน้อยๆนี่ล่ะน้อยๆมันลงหัวตัวเอ้ย
เว้าเลี้ยงลงหัวสู่ตอนนั้นบ่ได้ ลงให้ลงขาจนเกียกขี้ดินอ้อมล้อม แม่งหัดเบิดละบาดนี้ โอ้ยอย่าเห็ดคือเด็กน้อยละเถอะ อ้าวโอ้ โอ้ยเจ้าเบ็ดเจ้าโอ้ยไผสิอาบน้ำให้ละบาดนี้
ใหญ่ เจ้าภาพพี่หมวดเพิ่นเอาเรามาให้ว่าซั่น
ไอ้พี่หมวดอยู่
เอาเจ้าภาพเฮานี่ล่ะ
หมวดสุบรรณน่ะนะ
ครับ ครับทั้งพี่ เพิ่นเอาเรามาให้เพิ่นฝากมาให้มาลำผู้หญิงแน่
มาแต่เหิงหรอก
เอาเพิ่นฝากมาซั่นบ่ฝากมามาสิเห็นเนาะ
ขอบอกมันคนมักเหล่ามักยาปะนั่น
เอาแม่นเพิ่นว่าจักหน่อยแน่พะนะให้หมอลำหอมจันทร์เห็นอยู่ในทีวี119พะนะว่า เอา บ่เคยกะถือจักหน่อยนะใหญ่ถือ เพิ่นลิ้นมาโบกละ300เพิ่นได้ใหญ่300เพิ่นสิให้อยู่บัดโรงงาน
แต่ข่อยเมาเดี๋ยวข่อยสิได้ที่300เอามาให้ล่วงหน้ารถปะ จะมาให้หลังห่านเถอะ ใช้พี่สุบัน พี่สุบัน พี่หมวดขา ฮะ
นี่แหละเพิ่นว่านกแต่แต่บินขวมสายทรลวด อันผู้ใดได้เป็นเมียทหารตำรวจแสดงว่าหีปราบปราม
ไปก็อยากเป็นอยู่เด้ โอ้ยแม่หยังอยู่แถวดังมาจุ่มแล้ว
เล่าอีหลีตัวนี้แม่ค่อยว่ามันเพิ่นเอาน้ำสไปมาให้สิเห็นดอก
ที่สิบอกว่าไม่ให้กินเหล้ากินเบียร์กินยาเป็นแม่ยาลูก
กินอยู่เป็นผู้ยาผู้ยิ่งตะวายายให้กินหลายสันกินหลายแล้วมันปากเหม็นเหี่ยออกมันก็เหม็นน้ำแขนน้ำขานั่นน่ะ ปากเหม็นโตเหม็นแล้วก็ทำให้ เหม็น
เว้าหยังก็จะแม่นเว้าบ่ม่วนเว้าบ่ถูกหลัก มันสิเป็นหยังเหล่ายาซื่อๆผู้ยาผู้หญิงเพิ่นนั่งกินอยู่โต๊ะขาขึ้นห่างอยู่พุ่นบ่เห็นเพิ่นหีเหม็น ฮะ ก็บ่ให้ข่อยกินสปายนำกัน สุราและหมูเป็นศัตรูโอ้ยรถสามล้อมาเอาตอนนี้นี่แน่นะ
เอาค่อยเนี่ยพอ
เจ้าว่าเจ้าวายน้ำสติเดียวนี้เอาถือต่อแน่แม่บัดนี้ ที่ว่าลูกบ่เบิ่งเด้อ โอ้เห็นผู้เฒ่ามักย่องมือนี่ละบัด จ้า สุราเรากินเมาเราเมามวน สุราและหมูเป็นศัตรูของศาสนาเห็นอยู่ไสจะไปจงมันไหวเฝ้ากินน้ำมันเบิดก่อนลูกก่อนหลานมันสิโตของลูกก่อนหลาน แม่นบ่พี่สุบัน โอ้ให้คอยกิน โอ้ยกูสร้างคนเรียนดินดิบัดนี้ ฮะ แง่เบิดละบัดนี้ฮัดเบิดละบัดนี้ คาถากันเมาข่อยมี กินได้เบิดขึ้นข่อยก็บ่เมาเพราะว่าข่อยมีคาถาดีเอาบัตรสุรินทร์พุ่น
คาถากันเมาเจ้ามันกับว่าชนะคาถาหนุมานโขกฝุ่นแล้วดอก
บ่เกี่ยวกับข่อยเด้อ จะมาโทษหมอลำหอมจันทร์ว่าเป็นน้ำอีหอมจันทร์เลยเฮ็ดให้พ่อใหญ่กูเกลียดขี้ตุ่มขี้ดินอยู่จะว่าเด้อ ข่อยบ่เกี่ยวเด้อ อีสมิงงำเงียบปิดบ่เกียบมันเฮ้ยคาถากันเมาเด้นี่ นักเรียนดูกระดานอย่าดู
มี
มาปองมาแถะ อีสมิงงำเงียบปิดบ่เกียบมันเฮ้ย ไปบ่เคยมันเมากินบ่เซามันหักอยากบ่อยากเอ้าหนีทำไมเดี๋ยว มามันหูจักความมันเท่าปานนี้แล้วจะมาเป่าแค้นใส่คาถาข่อย บายมันใดมันสิได้เต้นใส่มันสิลุยหนีแน่นะ ตั้งแต่ข่อยบอกเท่าเกียร์ขี้ดินอยู่น่ะข่อยก็สั่งข่อยเห็น เอาไหม อีสมิงกับเนี่ยนี่แน่นะ แต่คือกี่ปมกูก็สั่งเหรอ อีสมิงกับเนี่ยปิดบ่เกียบมันเฮ้ย ไปบ่เคยมันเมากินบ่เศร้ามันหากอยากบ่อยากกูก็สิกิน บักเลี้ยงติงลิงมึงอย่าสิงตากู กูลุกขึ้นได้กูสิไงข้อมึง สมิงงับเงียบอมเศร้าหอมติด ไหน ถ้าแต่หัวขวนเขาไหล กินเบิดขึ้นก็บ่เมาหมู่เจ้าเสียคาถาใส่ไปอยู่โตะ แต่พอท่านเสกก็มาข่อยเสกซะก่อนเด้อ กันฉันผิดกันได้กับผัวนั่น เมามาแล้วจำบ้านเลขที่เจ้าของบ่ได้เด้
จิบจักหน่อยใหญ่จิบจักหน่อยจิบจักหน่อยจักก่อน
ไปซิม ซิมซิมซิมก่อน ซิมซิมเนาะ
เอ้ยเสียงจะค่อยขี่มา ไอ้เสียงเบาจังหน่อยนี่
เฮ้ย เฮ้ยมันเหล่าลั่นเด้มาขมให้ขมขาด
ยายยาย
เจ้าสังกาซื้อกินเนาะเลียดเลียดเลือดเลือดมุน
เอ้า เสียงจังไหนคือจังเสียงออกก็เก่า เออมันกัดตัดแต่เลดออกเหมือนกันน่ะ
ทะเลทะเลสแตนเลสอยู่ใส่อีก
ฮะเนี่ย โอ้
แม่นบ่ ที่มีจังน้อยก็
นี่เลยใหญ่
แต่มันดีกว่าก็จะกินเป็นยาเนาะเอาเนาะ
เอ้ ยกินเน้นเป็นยา เอาป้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 า เออ
กดระบาดก็กระบ่ซื้อ ผมให้ผมขาด สุราเหล่ากินเมาแล้วเมามวน เอ้ามันก็ย่องกูกินดูแถวบ้าน เฮ้ย
ค่อยๆจิบค่อยๆจิบ
เย็บตัวเนาะ เป็นหยังเด็กน้อยมื้อนี้ช่องเบิ่งหีกู
บ้า บ่ได้บังอาจดอกบ่ค่อยแนมน้ำข้าวต้มพุ่น
ใจบ่ดีเด้อเมาก็เมาแต่คนนะหีไม่ได้เมา รักษาหีใจน้องนะเด้อพี่สุบันนะ พี่หมวดนะเตียน้องเมา อาศัยตอนนั้นบ่ได้ดอกหนุมานเกียกฝุ่นนั่น ตัวละเรากินเมาแล้วเมามวน กินบ่เฮบ่ห้องมันเสียแป้งผู้เพิ่นทำ ยังดีเตีย
เสียงกำลังออก
กินอีกก้อนฉัน
โอ้ยเอี่ยอย่าเหือดูหลายมันน้อยกะไข่
โอ้ยังก็ตัวหน้าตัวตาประชาชนตำรวจทหารยังหลายบ่ย่านเบี้ยย่านพี่อยากอายคน
บอกความจริงเนาะยาย
นิสัยบ่ดี
บอกความจริง
ตัวหน้าหมู่หน้าพี่หน้าน้องคนผู้ฟังหลายๆจะไปหาเว้าแนวบ่ดี ย่านเอี้ยย่านพี่อยากอายคน เอาไป20
อ้าวอ้าวอ้าว ยังเป็นหยังให้ค่าหยังกันเนี่ยอยู่น้ำสองสามคนเป็นหยังคือว่าให้คู่กันให้ค่าหยัง
เอาให้ข้าแล้วย่องไปบ่ค่อยไง
ไงอีหลียายจำ
ฮะ
ไงอีหลีพี่
เบิดแล้ว ที่ตอนนั้นล่ะ สุราเหล่ากินเมาละข้อลง สัตว์ลงสามสี่กงใจกวางดังน้ำของ
เอาไปหาบาทมันก็ส้มกัน
เกิดหักพี่หักน้องเบาต้อยหักคอยจา เห็นผู้ชายไก่มาวนคว้าอยากขวาเมาเห็นผัวเขาห่างใหม่ไก่มางามสง่า ขั้นเหล่าสวงละยามาน ว่ามันคือเป็นขั้นขั้นหมด
เอา
มันผิดมนมานอยู่ติ
เอาไป
เหล่าล้านใดพี่สุบัน มาเก่ามนมานซอยน้องนะ แสดงว่ามันผิดมนมาน ผู้ชายตายเบิดบานบ่เสียดายตัวเราเฮีย มันได้ตกหมู่เรา มันได้เข้าหมู่เบียลูกกับผัวอยู่บ้านลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างแม่มัน แม่นบ่มือเจ้าว่า แม่นขอเสียงหน่อย เป็นใดเป็นใดเป็นใด ภาษาผัวซื่อๆจะไปเว้าน้ำมันดี มันเว้ามาบ่ดีมันได้สีฟองหุ่น
สี่ปองอะไรมันจะไปหัดดี
ตอนนี้ก็รอแต่ เนี่ยไปยังไงหลี ตั้งแต่ล่ำมานี่เจ้าละย่องข่อยก็มู
แสดงว่าเท่านี้เคยฉี่ปอง
ขอบคุณหลายๆเด้อ พี่ทศพล เอามาให้คำแก้ว20 บาท ก็ไปเล่นหนังเลี้ยงหน้าขี้ พระเอกหน้าขี้เดียวกันนะไม่ข่อย อะไรยางมาว่างันล่ะ ถ้าย่องข่อยว่าข่อยยังไงนี่ล่ะ
ดูบักพระเอกล่าขี้ได้บ่ได้
ยางเดือน11หอมกินกวางทอง พอเดือน12เปลี่ยนจากกวางทองไปเป็นแม่โคง ตีมันเถือกแน่นะตีกวาง รับฟาดลงลางเยอะบาดเลย โอ้ยบ่มีเมาดอกบ่ได้เมา
เจ้าของเมาเหล่ามีว่าเขาตีว่าถึงยังไง
บ่มีเมาดอกภาษาเราสำนี่สิไปเมาสิ ยางเดือน11หอมกินกวาง พอเดือน12เปลี่ยนจากกวางทองไปเป็นแม่โคง พอถึงเดือนยี่วิชกีก็เริ่มถอยลง ตกเดือนสามเล่าข้าวเล่าลง แห้งคอตลอดยาดอง พอเดือน11พี่ให้สัญญา ชวนหอมกินหมาโอ วันตาหอมกินไม่ลง พอถึงเดือนยี่พี่ชวนกินขี้หอมก็กินไม่ลง เหตุไฉนน้ ใจพี่ใจ จังกินลงทั้งหมาทั้งขี้ บัดที่ละวัดนาแหละมึงสิสู่กับแม่มึงอยู่นะ
ปาดโทหัวหน้าวงเนี่ยนี่ท่านปลัดธีรวัฒน์เนี่ย
ได้หัวน่ะ
เนี่ย
นี่หัวน่ะ
หัวหน้าวงไข่
หัวหน้าบ่หัวหน้าบ่เป็นหัวพ่อกู
โอ้มันหนักแท้
เราเมาเราเป็นสัตว์ เราเมาแล้วเรามาไล่เป็น
บ่มีเมา นิสัยข่อย
นักเลงไทยคน
เราซ้ำนี่สิแม่ข่อยเมาข่อยบ่มีเมา
เมาแล้วคุยหน้าคุยหลัง
บ่มีคุยครับประเภทข่อยบอกความจริงทั้งนั้น เงินข่อยหลายกว่าจานวัดข่อยยังบ่คุยเลย
เห็นบ่ อุ้ย
พอได้คุยหน้าข่อย200ไร่ คันบ่คือน้ำเท่าสุบันข่อยบ่มาก็ได้เด้บุญ
บ้า
อีหลี หัวเก่าข่อยเลยนะ
เฮ้ยมันเป็นจังสันที่ท่านผู้หมวด
คันข่อยบ่คือน้ำเหล้าข่อยบ่มาก็ได้ เงินข่อยหลายก็จานวัด
ปุ้ง
ขายเขาปัดล้านปีนี้ได้200,000
ใส่เหมือนไปใหญ่มายืมนะ
ใช่บ่ท่านเบิด
ใส่หนัง
ใช่นี่พุ่นล่ะ ยังข่อยเว้าเถอะ อีทางข่อยน้ำถนนดำ
แต่ใส่
เจ้าว่าตั้งแต่ จตุมาฮอด เกษตร เจ้าว่าของไฟ
ของไผ่ใหญ่ของใหญ่ตี
จักว่าของไฟเลย ข่อยหู้ข่อยสิถามเจ้า
เมาแล้วหูจักเงินอยู่ติยาย
จักตัว อาชี สีน้องบ่
ยายทางนั้นอันทางตำรวจทางอันเพิ่นขอเพ่งอันน้องตื่นค่อยพะนะ
ตื่นค่อย
โอ้ ข่อยเว้าว่าเป็น
จะมาขอข่อยขอ เพลงน้องตื่นควายยังไงขอกับบ่ลองข่อยสร้างหอดผู้แต่งแต่งได้จะได้แม่บ่คงกับแต่งได้ ก็อยากเห็นหอดผู้แต่งผู้เด็ก ควายควายควายคือมาตัวใหญ่แต่อายควายตัวดำคุลู เพลงอย่างเพลงอย่างยังแต่งไปให้ไปขาดควายตัวดำคุลูจะมาขอข่อยก็บ่ลองให้เด้ อายจับควายให้แน่น้องยานควายแท้น้องยานควายสน น้องยานหลบควายบ่พ้นน้องยานควายสนน้องยานควายตามควายตำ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 จ้างข่อยก็บ่ร้องให้
ยายไปเอาเงินนั้นท่านพี่กับนั่นซะก่อนนี่ล่ะพี่ท่านพี่กับนั่นจัดตู่เฮารูปรอบ่โอกเกษตรจัดตู่พะนะ
กับนั่นตี แล้วพอเจ้าขึ้น ขอบคุณค่ะ หมอแคนมา
แคน ผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ จ้า ดีค่ะขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่กำนัน ส่วนให้พี่กำนันแน่ หัวเก้าคอยละ <laughs> กำนันจะได้มาเป็นแต่จีดีจ้ะ ดีสิพัด
เงินกำนันก็เห็นแหละอยากเห็นแต่เงินผู้ซอยแหละ
ใจล่ะผู้ซอย มาเป็นขวัญถุงจากพันสองพันแน่คุณพี่ผู้ซอย อ่ะก็ไม่ค่อยเศร้าเมาละติ ไอ้นี่ อยู่นี่เด้อเงินเด้อ อยู่นี่ไปใส่ฮะ ต้องมาข่อยบ้านเหรอค่ะข่อยกินหลายบ่ได้ดิ ตะพื้ตะพื้ได้ข่อยนี่คือปวดยังหัวตั้งบ้านลาด ไอ้เมามาแต่ใส่กระซังหมอลำเข้าบ้านไปเขียวแต่หมอลำเต้ยอย่างเดียวหมอลำเต้ยเลยเมามาแต่ในบ้าน หมอลำเต้ยเลยนี่ว่ายังหัวสั่งเต้ยเลยเต้ยเลยเต้ยมือน่ะข่อยไปลำละแม่ ตั้งข่อยเต้ยติว่าสันเต้ยติพ่อยังหวดก็เต้ยแต่3 ทุ่มวัน6 ทุ่มเลยพ่อยังหวดป้อนว่าสันหัวซักหัวขวมป้อน <laughs> คือเท่านี้ล่ะป้อนบ่ได้เศร้าจักเจีย เศร้าอยู่ว่าสันทวนทวนอยู่โดนเตือบสั่งหมอลำหยุดเลยหมอลำหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเลย หยุด ยังเราพอ จะว่าลำแบบใดบ่มีเวลาให้พ่อไปเหี่ยวจัก พ่อปวดเหี่ยวจนค่อยแกนคอหรอก ให้พ่อไปเหี่ยวจังบาดก็ได้ ข้างใดล่ะป้าน
นั่นป้ากระเดาอยู่ทางนั้นใหญ่ป้ากระเดาอยู่ทางพุ่น ย่างย่างย่างไปย่างไป
ว่ามีคนดอกทางผลย่างไปรถพ
ย่างไปย่างไปบ่มีคนดอกจะหันบ่มีคน
อย่างไปอีกย่างไปอีก
ย่างไปอีกจักน้อยพุ่นควักไว้ไว้อยู่พุ่นต้นไม้มันติ่งเสียดอกลมพัด
ขวาขวาขวาโอ้ยแม่งงอดตอดซะเนาะลำโพง
มังหันละใหญ่มังหันละจอดหัวเสียบ เหี่ยว
โอ้ยเสียงอย่างดอก
เสียงตด
ทั้งเหี่ยวทั้งจม
เขามาปีเขามาปี
เหี้ยจังไหนพ่อยังหัว
ไปยัง
ย่างกลับมาได้สองเก้าขาสูงเปียกเอเล่ ออกห่อนขาพามบัดนึงเมื่อตัวเปะขึ้นมาดม บักหมาตัวใดเหี่ยวใส่ส่งตัว
เหี่ยวว่าหันเนาะ
ส่งมาก็ส่งกูนี่นะแต่ว่าเหี่ยวบักใด มันอยากกินเหล้ามันคือบ่บอกกูมันสิขวดต้นตาลกก็สิเจอสู้มันกินไม่เหี่ยวใส่ส่งกูได้จังใดวะ ว่ามันเหี่ยวผู้อื่นผู้ไกลดอกก็เหี่ยวเจ้าของนั่นล่ะแม่ผู้ชายผู้คือผู้หญิงเด้ เมามากคักๆบ่จักหำจักค่อยเด้ ปวดเหี่ยวคักๆหาหมองเหี่ยว เดินหน้าสองถอยหลังสามหูดสิบจ้ามือใบใบจกหาค่อยออกมาเหี่ยวบ่พอค่อยพอหำว่ามันค่อยออกมาเหี่ยวเซ้ย โอ้ยบ่ออกอยากน้ำขาผ่าขาแพ้ ทำกันก็เท่านั้นละ
พ่ออีพ่อใส่แว่น พ่อเขาให้สิได้จักสองเทียบ่เอา ฮะได้บ่
ลูกกองจ้องขึ้น
ลุกมา อันเขาให้เขียวได้บ่เนี่ย แถมให้สามเทียป่ะนะ
ว้า แถมไม่สามเทียนั่นว่าเป็นอย่างได้ลูกเหี่ยว
เขาถามเนี่ยอื่นหรือว่าสนใจบ่ว่าเอาได้บ่หรือลูกกองจ้องขึ้น ต้องหาคุยเถอะ แต่นอนก็เล่นจนเอาดินพ่นหัวเจ้าของเหรอ อารมณ์ศูนย์จังน้อยบัดนี้จัดให้ผู้บ่าวด้านหน้าเวที
เย่เย่เย่อย่าเฝ้า ไว้อันตรายเด้นี่ไว้รุ่นเจ้าสิไปท่าว่าได้เด้เนี่ย
ให้หยังอีก โอ้ยเป็นจังสิท่าบ่ได้ซ้ำนี่
เอาอยู่บ้านข่อยอ่ะอีสามันเอาผัว70กว่ากาวาจีตายไว้สิได้มุ่นพนมันว่า ว่าจะเอาได้ขึ้นแรกซะแล้ว
เป็นหยัง
นำเลยพอยายมีแล้วก็นำเลย สี่ไปแล้วก็ว่าไม่ได้สี่ให้ในบ้านลุกพะโวขึ้นมาอีก พอพันสี่ได้นั่งปะนะ เจ้านำอีก ลุกพ่อโวขึ้นมาอีกพอพันสี่ได้นั่งปะนะเที่ยวนำอยู่มัดขึ้นว่าอีสานี่หนีตะขึ้นแหลกว่าเอาหอนมุ่นว่ะ
เป็นหยัง
มันออกหอน
เจ้าก็ดอเราแฟนติเท่า ค่ะ เอ้ยมาบรรลุนก็สิชื่อยาคาขี้กระตือกไม่เล่าอยู่ดอก ไม่กินข้าวบ่แซ่บบ่อ้วนบ่พี่น้ำหมู จะเล่นสุขทุกท่านจะลาการเฒ่าแก่ แก่นจะกันนมน้อยที่คอย จอ มานั่งฟัง ล้างเธอผิดพลาดพลั้งอภัยก่อนอย่าหัวดัง รอถ้าฟังตอนเลิกสิเลิกปานลงสางหอมจะนั่งมีแนวว่างของดีนั้นก็มีอยู่หากันกวดมองไว้ผู้สาย ยุ่ง บอกคอยดี ละเรื่องสีล้ำในมือนี้แม่นโคตรมวนสวนสนุกย่านผู้ฟังเพิ่นลืมลูกบ่ห่วงนอน ลืมแจ แล้วพี่ผู้ฟังลำเอ่ย ของไปแข่งกะควาให้จัดการสาแต่หัวคำพี่สุวรรณ แต่หัวคำ ละเมาแต่มักหมอลำเมาแต่มักหมอลำไปอารมณ์ผัดสีคางจัดการ แล้วจังมา โอ้ย โอ้โอ้ โอ้ย ลันนา แม่นหยังเดี๋ยวนี้ หายหลังเลย เดี๋ยวเราแฟนตัวเลยอ้ายเราล่ออยู่ เอาดึงเกินหัวผ่า มันจะบ่เห็นหัวแนวอื่น ความรักละคมตอนลมหนาว มองเห็นเขาเบาสุขเหลืองสีทอง อายเคยให้สัญญาจะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือน12ลมล่องคอยจ้องมองทาง ให้เขาควงแขนมีแฟนสุขโส ตั้งกลางสายลมมีคู่เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ ข้างกายแค่ก่อฟางอยากรู้ใจคนเสียใจเป็นยังบ่จำสัญญา เห็นไหนเห็นไหนสนสูงสูงอ่ะมันเหลียวบ่เห็นเด้อ ตีนไผตีนมันระวังเอา สัญญาอยู่หน้าปีนั้นสัญญาอยู่หน้าปีนั้นเอาคุยกันอยู่ข้างคนคอยไอ้สาบานข้ามันจะจอยจะจอยอร่อยคอยกินน้ำพอเตดำหน้าแล้วรถสองแถวพาไอ้ไก่ห่างบอกว่าไปหาเงินรับจ้างเสร็จแล้วสิ่งไว้เกินน้องมายืนซ้อมซ้อเกี่ยวกระดอลายกับทุกเกี่ยวของห้องไอ้ก็ยังบ่โค ลงตุยอยู่บ้านกาย ขึ้นไปหวนพันคนเลย ก้มเกี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตา เขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองหลวงเลยว่าลอยหน้าลอยตา ภาษาเที่ยวป่าทุกที อายคงลืมสินอสัญญาเข้าดอกทิ้งคนรอสักเออก้มเกี่ยวขดอรออายพาใจกลับคืน ก้มเกี่ยวขดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว ผู้บ่าวหน้าหันมีแต่ผู้เป็นตาหักตาหัก ยิ้มแน่ รักนะจุ๊บจุ๊บ ยาตัวให้นางคล้องเคยจอยยาตัวให้นางคล้องเคยจอยเกี่ยวกระดอร้อยติดมีไอ้พวกเขาที่เที่ยวมานังจียันย่อผู้บ่าวหายก้มเกี่ยวก็ไปน้ำตาไหลออกตาบ่อยปากหากะบ่สมแค่แดงดวงไฟสีแสงอยู่ใส่หนอลืมห่วงเขาดอ แล้วบ่ อาย ปาดสองสาว ป้อนงามเนาะแม่ออกมาออกกำลังแข่งกำลังขาน้ำกันเด้อ สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเอา